สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง กับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผม โดยในวันนี้ครับยังคงอยู่กับเกม Artery Gear Fusion นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยขอข้ามมาเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมีข้อมูลของ Ryza อยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดถึง Ryza ก่อนแล้วกันนะครับว่าคืออะไรยังไงนะครับ Ryza นะครับผมคือตัวละครหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือรูปของ figure Ryza ที่กำลังจะจ่อวางขายจ่อเปิดจองนะครับผมล่าสุดนั่นเอง คือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่า Ryza คือใครนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นตัวละครนี้ หรือเคยเห็นแต่ไม่เข้าใจว่ามาจากการ์ตูนเรื่องไหน หรือเกมไหนมาก่อนนะครับ ถ้าไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่อง Ryza กัน แล้วก็มาพูดว่า Ryza มันน่าเปิดยังไง แล้วแบบกาชา collabo มันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวนี้จะมาขยายความให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ในเรื่องของน้อง Ryza ก่อนละกันนะครับ น้อง Ryza นี่เองจริง ๆ แล้วไม่ใช่การ์ตูน แล้วก็ไม่ใช่ตัวละครของเกม Artery Gear Fusion แต่อย่างใดนะครับผม แต่น้องเป็นหนึ่งในตัวละครนะครับของเกมซีรีส์ Arteria นะครับผม ซึ่งมีหลายภาคมากนะครับ Ryza เนี่ยก็ถือว่าอยู่เป็นภาคประมาณที่ 21 22 แล้วนะครับผม แต่ว่าก็จะชื่อเป็นภาคน้องโดยตรงอะ Arteria Ryza ภาค 1 ภาค 2 อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นเกมคอนโซลนะครับผม แนว RPG นะครับ เสพเนื้อเรื่องเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับผม รูปแบบการต่อสู้ก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วแต่ภาคนั้นจะเป็นเกมแบบเน้นโฟกัสด้านการต่อสู้แนวไหนนะครับผม แต่โดยรวมเป็นเกม RPG เน้นเนื้อเรื่องนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าตัว Ryza เนี่ยเป็นตัวที่มีแบบความสวยงามของ character มีความโดดเด่นเรื่องของลักษณะอุปนิสัยรวมถึงต้นขาด้วยนะครับผมทำให้เป็นตัวละครที่โด่งดังมากภายในช่วงระยะเวลาไม่นานนะครับ จนคนก็จะจำน้อง Ryza ได้ แต่บางคนจะไม่รู้เลยว่าน้องมาจากเกมไหน หรือเกมเล่นยังไงนะครับ แต่นั่นคือไม่ใช่ประเด็นของวันนี้นะครับผม เพราะประเด็นในวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงว่าเนี่ยเดี๋ยวพอกาชานีน่าในเซิร์ฟเวอร์ global มันจบแล้วนะครับ น้อง Ryza มีโอกาสเยอะมากที่จะมานะครับ คิดได้ว่าประมาณสักผมให้ 95% เลย ว่าน้อง Ryza มีโอกาสต่อสูงมาก แล้วถ้าเกิดมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เราต้องแบบเอา 200 แต้มไปแลกหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันต่อนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างนะครับของกาชา collabo ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นกาชาที่ collabo กับการ์ตูนเรื่อง Magical Girl Madoka นะครับผม ก็จะมีกาชา collabo 2 ตู้ด้วยกันนะครับผม ก็ แล้วแต่เลือกเปนะครับเลือกเปเลือกเปิดแต่ส่วนมากเนี่ยก็เรียกได้ว่าซับจางกันไปตามๆกันนะครับ แล้วคราวนี้จุดแตกต่างกันนะครับผมของกาชาตู้นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาแยกแยะฟังก่อน อย่างแรกเลยก็คือถ้าสังเกตนะครับของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนี้จะไม่สามารถใช้ตั๋วแดงในการเปิดได้นะครับบังคับเปิดทีละ 10 ครั้งด้วย 1,800 คริสตัลเท่านั้นอันนี้ยากแล้วนะครับบางคนแบบสะสมแต่ตั๋วแดงไงไม่ได้สะสมเพชรไว้เอาเพชรไปเปย์แล้วถ้าเกิดมาเจอ collabo แล้วมันเปิดไม่ได้นะครับตั๋วแดงแต่อันนี้เป็นเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นณปัจจุบันนะครับมีข่าวมาว่าเอ้ยจริงๆแล้วสมัยก่อนมันก็ใช้ตั๋วแดงเปิดได้นะซึ่งวันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงไม่จริงเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาตั้งแต่แรกไงนะครับแต่ยังไงทุกคนเนี่ยควรต้องเก็บเพชรไว้ละเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเดี๋ยวพอกาชา Ryza ของเซิร์ฟเวอร์ global เข้ามามันจะเป็นรูปแบบยังไงมันจะใช้ตั๋วแดงเปิดได้ไหมหรือต้องใช้เพชรอย่างเดียวอันนี้ต้องรอดูคราวนี้ยังไม่จบครับในส่วนของกาชา collabo นั้นส่วนมากจะเป็น step up กาชา คือ step up กาชาเนี่ยมักจะมีในเกมกาชาญี่ปุ่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วมันคือการที่บอกว่าเราเปิดทีละ10 10 10 10 ไปเรื่อยๆครบกี่ครั้งแล้วได้ของตามนั้นนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นกาชามาโดกะเนี่ยสังเกตได้เลยก็คือมันจะมีทั้งหมด9 step นะครับก็คือเปิดทั้งหมด90 ครั้งให้ได้นั่นเองกดทีละ10 ครั้งกดปุ๊บกด step 1จะได้ของรางวัลชิ้นนี้เพิ่มเติมมานะครับ step 2ก็ได้เพิ่มมาเรื่อยๆจนถึง step 9คุณจะได้ step up กาชา ticket มา1อันนะครับอันนี้ก็คือได้ตั๋วฟ้าถ้าเกิดเปิดอันนี้ได้ตั๋วแดงเนาะแล้วมันเอาไปทำอะไรนะครับผมมันเอาไปแลกตัวละครหน้าตู้ในกรณีที่คุณไม่ออกนะครับคือมันไม่เหมือนกับกาชาที่มีปกติคือที่มันต้องเปิดให้ครบ200 ครั้งอะถึงเอาแต้มมาการันตีตัวหน้าตู้อันนี้เนี่ยขอแค่90 ครั้งก็พอนะครับแต่ว่าเป็น90 ครั้งที่คุณอาจจะต้องเปิดหลายรอบหน่อยถ้าเกิดอยากจะได้หลายๆตัวนะครับผมมันน่าจะวนมาหลายๆรอบแหละ ดังนั้นเป็นกาชาที่ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับเพราะว่า1คือบังคับเปิดทีละ10นะครับเราไม่แน่ใจจริงๆว่าใช้ตั๋วแดงได้ไหมในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับนี่คือต้องรอ save เงินแบบรอ save เงินไว้ละนะครับต้องรอประหยัดเงินไว้ละคราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะเปิด 1,800 เพชรให้ได้9 ครั้งนะครับก็คือเปิด90 ครั้งนั่นเองคุณต้องมีเพชรประมาณ 16,200 เพชรซึ่งตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยมีแค่ประมาณ 5,000 กว่าเองนะครับเรียกได้ว่าเริ่มปาดเหงื่อแล้วนะครับคุณต้องมีเพชรประมาณ 16,200 เพชรถึงจะเปิดครบ step 9 ได้นะครับผมอันนี้คือน่ากลัวละน่ากลัวมากนะครับถ้ายังไงแล้วก็วางแผนทางการเงินให้ดีนะครับผมใครที่จะกดนีน่าถ้าคิดว่าโชคดีกดทีเดียวออกให้กดนะครับแต่คิดว่า <laughs> กดทีเดียวไม่ออกแล้วคิดว่า Ryza สำคัญกว่ารอ Ryza นะครับผมอันนี้คือเรื่องราวของกาชา collabo นะครับซึ่งเราอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอย่างเดียวเราไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ global จะปรับในรูปแบบไหนนะครับต้องรอดูต่อไปนะครับผม ทีนี้สิ่งถัดมาที่ต้องพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือแล้ว Ryza เก่งไม่เก่งยังไงนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับผม คือในส่วนของ Ryza เนี่ยมันจะไม่ได้มาแค่ Ryza ตัวเดียวนะครับในส่วนอีเวนต์นี้ จะมีนี่ Ryza 1คนนะครับแล้วก็มี ลีล่าอีก1คนนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายหาลีล่าก่อนนี่ตัวนี้นะครับจะมีน้องคนนี้อีก1คนนะครับผมชื่อว่าลีล่านะครับผมอ่านตามญี่ปุ่นนะถ้าเกิดไปกด Google Translate อาจจะออกเสียงว่าไลลาก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมอ่านว่าลีล่าตามคาตาคานะญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้ยังไม่พูดถึงลีล่า พูดถึง Ryza ก่อนนะครับผม Ryza เป็นตัวละคร limited นะครับที่ปรากฏเฉพาะกาชาของตัวน้องเองเท่านั้นถ้าเกิดไปกดกาชาตู้อื่นจะไม่มี Ryza อยู่ในรายชื่อนะครับผมเช่นผมดูรายชื่อตู้มาโดกะ ไม่มี Ryza อยู่ในนี้นะครับไม่มีนะครับผมไม่มีนะครับไม่ได้ pick up Ryza แต่อย่างใดนะครับผม หรือถ้าเกิดไปดูตู้ธรรมดานะครับตู้นี้ ก็จะไม่มี Ryza อยู่ในนี้นะครับไม่มีนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเปิดเอา Ryza ให้ได้ก็คือต้องเปิดตู้นี้เท่านั้นนะครับเท่านั้นตู้อื่นไม่ออกนะครับเหมือนมาโดกะมันก็จะเป็นตัวละคร limited อะเฉพาะช่วงนะครับทีนี้กลับมาดู Ryza กันต่อนะครับก็ Ryza เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมน้องเก่งยังไงนะครับมาดูกันคือ Ryza อธิบายก่อนหนึ่งเลยเป็นตัวละครสีแดงนะครับคือ มันค่อนข้างที่จะจุกนิดนึงที่ว่าเขาเอาสีแดงมาต่อต่อต่อกันแบบต่อยาวมากอะ่ะคือมันเริ่มที่ชูล่าแล้วมันก็เริ่มต้นแล้วก็ต่อด้วยนีน่าแล้วก็มาจบที่ Ryza เอาตรงๆนะถ้าเกิดรู้อย่างนี้นะไม่เปิดชูล่าด้วย <laughs> เก็บมาเปิด Ryza อย่างเดียวเลยก็ได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือสีแดงเหมือนกันทั้งหมดไงถ้าเกิดเราต้องการสีแดงแม่งที่แบบเป็น the best อีกตัวหนึ่งอะ Ryza ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเพราะมัน limited ด้วยนะครับผมคราวนี้มาดู status บ้างนะครับ Ryza เป็นตัวละคร5ดาวนะครับผมที่พออัพ status สูงสุดแล้วก็จะให้พลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับผมค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับรวมถึง พลังโจมตี 1,380 นะครับรวมถึงพลังชีวิตพลังป้องกันทุกอย่างก็อยู่ในระดับปกติตามสไตล์5ดาวนะครับแต่ให้พลังโจมตีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ความสามารถของน้องล่ะมีอะไรบ้างนะครับน้องจะมีความสามารถอยู่3อย่างด้วยกันนะครับผมโดยจะเป็นตีธรรมดา1 Passive Skill 1แล้วก็ทำให้ตาย1นะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะ Ryza เนี่ยเป็นตัวที่พอปรากฏมาปุ๊บเนี่ยมันจะพลิก meta PVP ไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมพูดถึง meta PVP ก่อนนะกันคือ meta PVP ตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะเจอทีมที่เป็นสไตล์ทีม creep ใช่ไหมครับที่เน้นการใช้อลิส buff แล้วก็กวาดทีเดียวให้ตายทั้งสนามนะครับผมส่วนมากจะเป็นปาร์ตี้นี้แต่ก็มักจะโดนเคาน์เตอร์ด้วยเดล่านะครับที่บอกเอามึงตีมาเลยเดี๋ยวกูเคาน์เตอร์นะ Ryza เป็นตัวละครคล้ายๆกับเดล่าครับคือสามารถเคาน์เตอร์การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ดังนั้นคือน่ากลัวมากนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานน้องกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับสำหรับ Ryza นะครับผมก็อย่างที่บอกครับจะมีท่าโจมตีอยู่ทั้งหมด2ท่าบวก passive อีก1ท่านะครับเอาท่าแรกก่อนท่าธรรมดานะครับผมท่านี้เนี่ยชื่อว่า Star Calling นะครับในแบบแปลภาษาอังกฤษนะครับผมท่านี้พอใช้งานแล้วจะได้รับ 20 Energy 20 Energy เนี่ยเป็น Energy ที่เหมือนกับตัว t i f o l หรือว่าตัวละครอื่นๆที่ต้องใช้ Energy ในการทำให้ skill มันออกเงื่อนไขนะครับ ก็สามารถกดใช้งานโจมตีธรรมดาได้หนึ่งที เป็นการโจมตีแบบนี้นะครับ ทีนึงเนาะ ทะเล แบบนี้นะครับ ซึ่งการโจมตีนี้นะครับผมมีโอกาส 75%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ mark นะครับผมสถานะ mark 2 turn ด้วยกันนะครับผมสถานะ mark ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 15%นะครับเหมือนกับทุกคนเล็งเป้าลุมโจมตีนะครับผมยิ่ง up skill เพิ่มขึ้นก็ทำให้ mark ติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ดีครับช่วยทำให้เพื่อนๆลุมโจมตีตัวนี้ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม คราวนี้ท่าที่2เนี่ยจะยังใช้งานไม่ได้เพราะว่าเราต้องโดนเขาตีมาก่อนเดี๋ยวเอาไว้ไปอีกโหมดหนึ่งนะถ้าไงผมก็จะใช้ท่าไม้ตายให้ดูก่อนละกันนะครับผมท่าไม้ตายนะครับชื่อว่า Mechanical Quasar นะครับผมเป็นการเสกนะครับเหมือนกับอะไรหลายอย่างหล่นมาใส่แบบเปิด field แล้วก็ warp มาใส่ศัตรูนะครับผมทำความเสียหาย 151.6% นะครับผมที่เลเวลสูงสุดนะครับใส่ศัตรูนะครับผมทุกตัวและมีโอกาสนะครับผมทำให้ศัตรูติดสถานะ Buff Block และ Anti Heal 2 turn ถ้าเกิดติด Critical ความแรงจะเพิ่มขึ้นอีก 20% ด้วยนะครับผมแล้วใช้ท่านี้ก็จะรับเพิ่มอีก 60 Energy นะครับไอ Energy เอาไว้ใช้กับท่า2เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอันนี้คือท่า1อ่ะตีแล้วได้ 20 Energy ถ้าไม่ตายตีแล้วได้ 60 Energy นะครับใช้เลยดีกว่านะครับผม ก็คือมีแมวหล่นลงมาใส่หัวเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ติดสถานะนะครับผม buff block และ anti heal อันนี้คือเหมือนกับตัดการเสริมพลังฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยนะ heal ไม่ได้ buff ไม่ได้อะโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยนะครับท่านี้เนี่ยมี cooldown อยู่ที่5 turn นะครับ ถ้าเกิดอัพบวก3แล้ว cooldown จะลดลง1เหลือ4นะครับ ซึ่งก็คือรุนแรงอยู่ แต่ว่าจุดเด่นที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นที่สุดเลยของ Ryza คือท่า passive skill อันนี้นะครับผม เดี๋ยวไปในอีกโหมดหนึ่งที่เขาตีเรามาดีกว่า จะได้เห็นเข้าใจง่ายๆนะครับผมอ่ะโอเคครับ เรามาในโหมดนี้แล้วนะครับผม โหมดที่ศัตรูจะตีเราได้แล้วนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะปล่อยให้ศัตรูตีเราเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ ท่านี้คืออะไรนะครับผม ท่านี้ชื่อว่า Alchemist Full Power นะครับผม พลังเล่นแร่แปรธาตุเต็มกำลังเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ท่านี้บอกไว้ว่าจะทำให้คนที่อยู่ position 1แชร์ damage ที่รับ 30% กับ Ryza นะครับ ซึ่งด้วยความที่ว่าโหมดเนี่ยเราอยู่ตำแหน่งที่ 1 ไง มันเลยไม่แชร์กับใคร แต่เวลาเราเล่น Ryza เราจะไม่ไว้ตำแหน่งที่ 1 เยอะนะครับ จะเป็น skill แชร์ damage นะครับผมก็คือคนที่อยู่ตำแหน่งที่ 1 โดน damage อ่ะเราก็จะโดนด้วยกันเราจะแบ่งเบาความเสียหายไปด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเกิด Ryza หรือพรรคพวกโดนโจมตีจะได้รับ 20 Energy นะครับ โอ้นี้น่ากลัวมาก คือทำให้สะสม Energy ได้เร็วมากนะครับ และเมื่อใดก็ตามที่ Energy ของ Ryza เต็ม 100 นะครับ ตัวนี้มีวงเล็บไว้ว่าเก็บได้สูงสุด 150 นะ ถ้าเต็ม 100 นะครับ Ryza จะใช้พลังงานทั้งหมดนะครับ แล้วทำความเสียหายใส่ศัตรูนะครับผม ซึ่งมีโอกาส 50%ที่จะติด Defense Down 2 turn นะครับ ถ้าเกิดติด Critical นะครับผมก็จะความแรงเพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วย คือถ้าเกิดง่ายๆ คือศัตรูตีใส่เรา Ryza ชาร์จพลัง พอชาร์จพลังครบ ตีคืน ยัด defense down และอันนี้คือไม่มี cooldown ถ้าเกิดชาร์จเต็มอีก ก็ใช้ได้อีกเรื่อยๆนะครับ แล้ว defense down นี่ก็คือติดหมู่ด้วยนะ เพราะการโจมตีเนี่ยมันเป็นการโจมตีหมู่นะครับผมถ้าไงเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับอ่ะให้ฝ่ายตรงข้ามตีเรามาเลยละกัน อ่ะศัตรูโจมตีแล้วนะครับเนี่ยไหมพอโจมตีปุ๊บ ถ้า energy เราเต็ม เราจะปาระเบิดคืนไปนะครับผม แต่ด้วยความที่ว่าอันนี้มันเป็นโหมด training นะครับ โหมดทดลองนะครับ มันก็จะ energy เต็มตลอดเวลานะครับผม แต่นี่คือการออก action ของน้องนะครับ ดังนั้นน้องจะสวนการโจมตีได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งความแรงก็คิดตามพลังโจมตีของน้องด้วย แล้วด้วยความที่ว่ามันป้าย Defense Down นะครับ มันก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกในครั้งที่ 2 3 4 นะครับผม เพราะว่าศัตรูยังติด Defense Down อยู่นะครับ คำถามแล้วมันน่ากลัวยังไง Ryza มันน่ากลัวยังไงนะครับหนึ่งคือน้องน่ารักมากนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่าตัวน้องเองเนี่ยมีความสามารถในการตัด buff ฝ่ายตรงข้ามที่สูงมากนะครับ คือถ้าตีธรรมดาก็ทำให้โดนตีแรงขึ้นใช่ไหมครับ ถ้า passive ก็ทำให้ติด Defense Down ถ้าไม้ตายก็ทำให้ศัตรูติด buff block และห้าม heal นะครับ โอ้โห แค่ดูโดยรวมนะก็เป็นตัวที่ปั่นป่วนการต่อสู้ได้ดีมากแล้วนะครับ น้องไม่ใช่ตัวละครที่แบบเอาไว้ทำ damage โหดๆนะครับ แต่ว่าเอาไว้ตัดเกมฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง แล้วถ้าเกิดเอาไปเล่นกับเดล่าใน PVP อย่างเงี้ย เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามตีมานี่คือคิดหนักนะ เพราะว่าจะโดนทั้งเดล่าสวน โดนทั้ง Ryza สวนเผื่อทีมเราไม่ทำอะไรสวนไปเรื่อยๆ ด้วย auto passive ต่างๆเนี่ยฝ่ายตรงข้ามอาจจะแพ้เองก็มีนะครับ นี่แหละคือความน่ากลัวของ Ryza นะครับ น้องจะมาทำให้ meta PVP มันเปลี่ยน เพราะทุกคนเนี่ยอาจจะคิดหนักมากขึ้นเวลาเจอ Ryza หรือเดล่าอยู่ในทีมป้องกันนะครับ แล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย แต่ที่น่ากลัวก็คือมันหายาก มันจะต้องเปิดในกาชา limited เท่านั้น แล้วเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราผ่านกาชานี้ไปแล้ว น้องจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้เลยนะครับผม ดังนั้นก็ถ้าเกิดใครมีโอกาส ผมอยากจะให้เก็บและเปิดให้ได้ละกันนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาน่ากลัวแค่ Ryza คนเดียวนะครับ เพราะว่าตัวละครที่น่ากลัวกว่านะครับผมนั่นก็คือลีล่านะครับ ซึ่งเอาไว้ถ้าเกิดมีโอกาสผมจะมาพูดถึงในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ไม่ชินกับเกม Artery Gear Fusion เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับที่จะมารีวิวตัวละคร Ryza ในวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับ อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันต่อตอนหน้าจ้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย